สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านตามพี่งางอนหูหาย มาตรวจงานก่อสร้าง ที่เส้นทางลงไปน้ำตกเหวนรกนะครับ พี่งางอนหูหายของเรา เอางานเอาการทีเดียวนะครับ เมื่อสักครู่อยู่ข้างห้องน้ำหญิงค่อนข้างจะนานนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรเด่นๆอยู่ตรงจุดนั้น พอเห็นพวกเรามาเขาก็ออกจากแนวห้องน้ำนะครับ นี่มาดูตรงนี้ครับ กรวยก็สีสวยดีนะครับ ก็แค่จับมาดูมาตรวจสอบคุณภาพเท่านั้น เขาไม่ได้ทำอันตรายสิ่งของใดๆนะครับ มาดูแค่ความเรียบร้อย วันนี้วันหยุดผู้รับเหมาไม่อยู่นะครับ พี่งางอนจึงมาแอบตรวจด้านหลังนะครับ มาดูว่าการทำงานได้ประสิทธิภาพหรือเปล่า เท่าที่ดูไม่เห็นมีการตำหนิใดๆนะครับ น่าจะทำงานได้มาตรฐาน ดูงาของพี่เขานะครับ งอนมากๆ จนเป็นที่มาของชื่อพลายงางอน แล้วก็หูแหว่งนะครับ จึงเรียกว่าพลายงางอนหูหาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ส่งพี่งางอนเข้าป่าก่อนครับ สวัสดีครับ